บทเรียนที่ผมได้รับจากการดูแมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอ นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 จะอยู่ที่จังหวะเสีย 2 ประตูภายใน 5 นาที ไม่รู้ว่านักเตะอาจจะยังงงๆกันอยู่ด้วยตอนที่โดน มันทำให้ช่วงนั้นนะสมาธิเสียกันแน่ และสุดท้ายก็ทำให้โดนอีกลูกกว่านักเตะแมนยูจะมาได้สติ ผมรู้สึกว่าหลังจากโดน 2-1 ไปสักพักถึงจะเริ่มได้สติ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เห็นถึงชีวิตจริงเหมือนกันนะครับว่าช่วงที่เราพลาดถูกตีเสมอ สิ่งที่หวังมันไม่เป็นอย่างที่คิด เรามักจะจิตตกณช่วงนั้นว่าเราจะไม่ชนะจริงๆหรอ มันทำให้เราไปถึงขั้นถอดใจได้เลย ช่วงก่อนๆที่แมนยูฟอร์มไม่ดี ผมมักจะได้รับความรู้สึกว่าแมนยูจิตตกแบบนี้บ่อย แต่อย่างน้อยการที่แมนยูกลับมาตีเสมอ 2-2 ได้ อย่างน้อยเป็นสัญญาณที่ดีครับว่าแมนยูจะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ มันก็เลยทำให้นึกถึงย้อนไปในแมนยูยุคก่อนๆ ต่อให้แมนยูจะโดน 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกก็ตามแมนยูก็จะยิงคืนให้ได้มากกว่านั้น สุดท้ายสำคัญที่สุดคืออยากให้แมนยูมีจิตวิญญาณของผู้ชนะอยู่ในนั้น สิ่งที่ขาดอยู่อาจจะขาดความมั่นใจว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอที่จะเก่งได้มากกว่านี้